ใจซื่อ ผมมีชื่อศักดา ต้องหมั่นเพียร เรียนตำรา ในด้านวิชา ความรู้ อยากเป็นดาว อีกสักดวง เหมือนกับพี่หลวงไมตรี จะขอทำความดี ได้ศักดิ์ศรี เลิศรู้ อยากจะไปโชว์ลวดลาย ให้คนทั้งหลาย ได้ดู ตัวเราเองมีชื่อว่าศักดา มีพี่น้องอยู่สามคนด้วยกัน เราเองมีพี่น้องร่วมสายเลือดอยู่ด้วยกันสามคน คือพี่ขุนดาบไตรลงซึ่งเป็นพี่คนโต แล้วก็พี่หลวงไมตรี ตอนนี้พี่ขุนดาบไตรลงนั้นบวชเป็นพระอยู่ยังไม่สึก
ขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ส่วนพี่ หลวงไมตรีขอบคุณครับ
ที่
ก็ยังรับใช้ราชการอยู่ในบ้านอยู่ในเมืองหลวง ไม่เคยที่จะกลับบ้านกลับช่องเลย ขอบคุณคุณพี่นะที่มาจากบางบัวทองนะ
ขอบคุณนะครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับพระเอกพรหมมินทร์ ไม้หอมนะครับเดี๋ยวพบกับพระเอกนพรัตน์นะครับไม่นานเกินรอ
เราเองเนี่ยเป็นน้องคนเล็กสุดท้อง ชื่อว่าศักดา วันหนึ่งข้างหน้า
ล้อมาไหม
เอ้า ทหารมาทำไมกันเยอะแยะเลยเนี่ย
ไอ้ศักดา บัดนี้กูได้รับสูตรอะไร
จะมารับฉันไปเป็นทหารใช่ไหมเนี่ย
หาเป็นเช่นนั้นไหม
อ้าว
บัดนี้หลวงไมตรีผู้พี่มึง เอาใจเข้าข้างโดยฝ่ายศัตรูถือว่าเป็นกบฏมึงถึงแม้ว่าไม่ได้ทำแต่มึงเป็นน้องก็ถือว่ามีความผิดเพราะฉะนั้น จับตัวมันไปขึ้นมาบนโรงทันเร็ว
อย่าฉันไม่รู้เรื่อง
จับมันไป
ฉันไม่รู้เรื่องเลยจะมาจับฉันเรื่องอะไรเล่า ถ้าไม่รีบจับเดี๋ยวกูจะวิ่งหนีแล้วนะ
อันตราย ยอมไม่จับดีๆ น้องลุงรับรางวัลด้วย
มีอะไรก็คุยกันก่อนนะคุณ
ไม่คุยไป มีความผิด มึงไม่ได้ทำแต่พี่มึงทำ